จดหมายเหตุ สยามเพลานี้มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างในแผ่นดิน
สวัสดีนะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่ตัวกระผมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผมดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ในวันนี้ ผม ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยความตระหนักดีว่าการเข้าสู่ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้ อาจจะมีข้อจำกัดอยู่หลายประการ หลายด้าน ในการปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน แต่อย่างไรก็ตาม ผม ขอให้ความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านว่า ตัว ผมและคณะรัฐมนตรีของผมทุกคน จะมุ่งมั่นทุ่มเท ทำงานด้วยความไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรามีอยู่ ไม่ว่าเป็นกำลังกายกำลังสมอง เพื่อให้ประเทศไทยของเรา ได้ หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตต่างๆโดยเร็วที่สุด และผมต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องประชาชน ที่ได้ให้ความมั่นใจ โดยผ่าน ความ ไว้วางใจและการลงคะแนนเสียงของ บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรคประชาชน ที่ได้ให้การสนับสนุน ตัวกระผม ให้เข้ามาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า ท่านได้ เสียสละ ให้ประเทศไทยมีทางออก และ หลังจากลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ กลับไปอยู่ใน เจตนารมณ์เดิมของท่านก็คือการเป็นฝ่ายตรวจสอบ และผมก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาล อาทิเช่น พรรค กล้าธรรม พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปไตยใหม่ และพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้ ให้การสนับสนุนไว้วางใจ ทำให้รัฐบาล ของผมภายใต้การนำของผมที่เป็นนายกรัฐมนตรี กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อมารับใช้ พ่อแม่พี่น้องประชาชน รับใช้ประเทศไทยที่รักของเรา วันนี้ ด้วยเวลาที่มีอยู่ นะครับ เราจะเร่งแก้ไขปัญหา4ด้านที่เป็นภัยคุกคาม และส่งผลต่อการ ดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งก็คือ 1. ปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งเราจะเร่ง ดำเนินมาตรการ ลดรายจ่าย ลดค่าครองชีพ ลดค่าพลังงาน ค่าเดินทาง ค่าขนส่งต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการทั้งหลาย และจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร และผู้มีรายได้น้อย และหาทาง มาตรการต่างๆทั้งทางกฎหมาย และการอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่ ผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชน ตลอดจน ทำให้ รายได้ของ ชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นฐานรากของสังคมไทย มีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ต่อไปคือเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาความมั่นคง ซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ รัฐบาล ของผม จะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาท ระหว่าง ไทยและกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อให้เกิด การลดความสูญเสียของ ประชาชนของทั้งสองประเทศ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่ เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดน แผ่นดินของเรา แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนะครับ คนไทยจะต้องไม่เสียประโยชน์ คนไทยจะต้อง ดำเนินชีวิตด้วยความเป็นปกติสุข และรัฐบาล จะเร่งดำเนินการ ชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการล่าช้าไปบ้าง แต่รัฐบาลของผม จะต้อง ชดเชยให้กับค่าเสียหายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน ใน บริเวณจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับ กัมพูชานะครับด้วยความรวดเร็ว ครอบคลุมทุกหลังคาเรือน ต่อไปก็คือเรื่องปัญหาภัยธรรมชาติซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เราจะต้อง เร่งต่อยอด ในเรื่องการจัดทำระบบเตือนภัยซึ่งได้ทำมาแล้วในสมัยที่ ตัวผมเองยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็หวังว่าในช่วงที่ผมไป พักร้อนอยู่สักพักหนึ่งนี้นะครับ ก็คิดว่า ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานต่างๆที่เราเคยได้ ประชุมหารือกันอยู่คงไม่ได้ หยุดในการที่จะจัดหาระบบเตือนภัยระบบป้องกันภัย ระบบการเยียวยาฟื้นฟูและระบบ การ แจ้งเตือนภัยต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน เราจะต้องเร่งให้มีการชดเชยค่าเสียหายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติ อย่างรวดเร็วทันท่วงทีสมเหตุสมผลและมีความเป็นธรรมซึ่งตัวกับผมเองได้มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีในสมัยที่ ยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็จะเข้ามาดำเนินการ อย่างเต็มที่เช่นกันเพราะว่าผมก็จะ ควบในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับจะไม่มีการหยุดชะงัก และจะไม่มีการ ที่จะเรียกว่าติดอุปสรรคใดๆนะครับผมเชื่อมั่นว่า ผมยังคงจะได้รับ ความร่วมมือที่ดีจากพี่น้องข้าราชการ ทุกหน่วยงาน ที่ผมมีความคุ้นเคย ผมไม่ได้มีความคุ้นเคยเฉพาะพี่น้องข้าราชการในกระทรวงมหาดไทย หรือกระทรวงสาธารณสุขที่ผมอยู่มาหลายปีเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง รองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นระยะเวลาเกือบ6 ปีผมก็ได้ มี ความสัมพันธ์มีเครือข่ายมีความร่วมมือจาก ทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นด้านการพลเรือนด้านตำรวจด้านความมั่นคงด้านทหารกองทัพ ซึ่ง ในเวลาที่ผ่านมาที่ผมมีตำแหน่งหน้าที่ราชการอยู่ เรื่องปัญหาความร่วมมือ นะครับไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเพื่อตอบสนอง พี่น้องประชาชนแต่อย่างใดเลยนะตรงกันข้าม ผมมั่นใจในความสามารถของตัวผมเองที่จะเชื่อมต่อ ความสัมพันธ์และก็ประสานงานเร่งให้ทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือ เพราะว่า ประโยชน์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นด้วยเวลาที่รวดเร็ว ด้วยความร่วมมือที่เข้มแข็ง ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นซึ่งผมมั่นใจว่าผมและพี่น้องข้าราชการทุกท่าน นะครับมีเป้าหมายเดียวกัน ต่อไปก็คือปัญหาเรื่อง ภัยสังคมนะครับ รัฐบาลของผมจะเร่งปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์สแกมเมอร์ การพนัน และการพนันออนไลน์ทั้งหลายอย่างจริงจัง โดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านและมิตรประเทศ เพื่อกำจัดภัยสังคม ทุกรูปแบบ ขอให้เกิดพี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับว่า ผม มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ไม่ได้มา ด้วย บุญคุณของใครยกเว้นบุญคุณของพี่น้องประชาชน ชาวไทย โดยผ่าน ผู้แทนราษฎรของท่าน เพราะฉะนั้น ผมมีผู้ที่ผมจะต้องตอบแทนพระคุณ อยู่เพียงกลุ่มเดียวก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของผมอยู่แล้วนะครับ การแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้ กล่าวมา4ปัญหาหลักๆนะครับ ผมต้องขอให้ความมั่นใจว่า ผมจะต้องได้รับ ความร่วมมือการประสานงานเพื่อให้ เจตนารมณ์ของผมซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ได้ขับเคลื่อน ไปด้วยประสิทธิภาพ และความรวดเร็ว โดยปราศจากอุปสรรคและสิ่งกีดขวางใดๆเพราะว่าผมมั่นใจว่าด้วย ประสบการณ์ที่ตัวผมและคณะรัฐมนตรีที่ผม กำลังคัดสรรแต่งตั้งให้มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้น จะไม่มีเวลาที่ จะทำการทดลองงานนะครับ ไม่มี probation นะครับผมต้อง คัดสรรมาอย่างดีเพื่อที่ว่าทุกคนเมื่อ ถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ก็จะปฏิบัติงานได้ทันทีด้วยความมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้ ความกังวลทั้งหลายของพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม ที่เป็นความกังขา ในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของตัวบทกฎหมาย ที่ในบางครั้ง พวกผมก็ไม่ได้รับความยุติธรรม นะครับ มีการกลั่นแกล้ง ใส่ร้าย แต่ถือว่าวันนั้นได้ผ่านไปแล้ว เรื่องที่เป็น สิ่งที่กังวลใจของพี่น้องประชาชน ผมขอเรียนยืนยันว่าตัวผมและรัฐบาล ซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคน จะทำงาน โดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้น และ ผมขอย้ำนะครับ จะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ตามที่มีผู้ห่วงใย ตามที่มีผู้กังวล แต่จะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานด้วยกลไก ซึ่งกำหนดไว้ใน รัฐธรรมนูญ และกำหนดไว้ในกฎหมายต่างๆ ความยุติธรรม ที่จะต้องมีกับผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีการยัดเยียดปรุงแต่ง หรือ การแกล้งใส่ร้าย อย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมานะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ มีความมั่นใจนะครับนอกจากที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงแล้วจะเข้าไปเร่งรัด เปิดเผยครับ เปิดเผยให้กระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง ต้องอยู่บนโต๊ะ แล้วสามารถ อธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลสงสัยหรือแม้กระทั่งคู่ความ ได้รับทราบ ถ้าตรงไหนผิดดำเนินการทันทีแต่ต้องดำเนินการโดยกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่นะครับ ก็หวังว่า ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้คอยติดตามการทำงานของผมในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ สิ่งที่ พี่น้องสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนมีความห่วงใย ซึ่งก็ได้กำหนดไว้อยู่ใน บันทึก ข้อตกลงว่า รัฐบาลของผม จะมีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น ตามกระบวนการ ที่ กำหนดไว้ ในหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนอกจากนี้ น่าจะมีกระบวนการ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้กรุณาวินิจฉัย ในเร็วๆนี้นะครับ และหลังจากนั้น ผมจะยุบสภาครับนะครับภายใน กรอบเวลา4 เดือนที่ ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อที่เราจะได้คืนอำนาจให้สู่ กลับคืนสู่พี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจ อนาคตของประเทศต่อไป อย่างที่ผมเรียนนะครับแม้จะมีเวลาไม่มากนัก แต่ผมมั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ผมจะทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มที่ เวลาน้อยเวลา4 เดือนดังนั้นตัวผมและคณะรัฐมนตรี จะไม่มีวันหยุด ไม่มีพักร้อน และถ้าเป็นไปได้ต้องไม่มีการเจ็บป่วย นะครับ ไม่มีฮอลิเดย์ ไม่มี วัน ที่ จะบอกว่า พักผ่อนกับครอบครัวยกเว้นพักผ่อนตามความต้องการของร่างกายในทุกๆวัน ผมเชื่อว่า4 เดือน คนที่มาเป็นรัฐมนตรีของผมรวมทั้งตัวผมเองจะสามารถ มีสุขภาพที่จะยืนหยัดทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ เราจะต้องเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤต ให้จงได้ในระยะเวลาที่มีอยู่ และนอกจากนั้นเราก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคง เพื่อที่รัฐบาลชุดต่อไปจะได้มาสานต่อการทำงาน โดยดำรงเจตนารมณ์ให้พี่น้องประชาชน มีความอยู่ดีมีสุข มีความมั่นคงในชีวิต ด้วยความยั่งยืนตลอดไป รวมทั้งจะสร้างความรักความสามัคคีของชนในชาติ เพื่อร่วมกันเป็นพลังในการพัฒนาประเทศไทยที่รักของเราสืบต่อไปนะครับ ผมจะไม่ทำให้เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจ ในตัวผม ต้องสูญเปล่า และผมจะ ทุ่มเท อย่างสุดความสามารถ ที่จะทำงานตอบแทน บุญคุณของแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนของผม ให้สมกับความไว้วางใจที่ท่านได้กรุณามีให้แก่ผมในการเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณครับ
ขอบน้ำใจชาวสยามทุกท่านที่มีไมตรีจิตสดับรับฟังจวบจนเพลานี้
ค่ะ ขอบน้ำใจ ข้าหาได้มีความประสงค์จะหยามหมิ่น หรือทำให้บุคคลและองค์กรใดต้องมัวหมองไหม้ หากท่านเห็นว่างามในเนื้อความ ขอแรงใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จากขอบน้ำใจค่ะ
ผมหมี
ค่ะ ดิฉันยุ้ย ไว้พบกันเพลาหน้า